สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กคศ.ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เพื่อติดตามการขับเคลื่อนเกณฑ์ PA พร้อมรับฟังปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ.ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือเกณฑ์ PA หลังจากที่กคศ.ประกาศใช้หลักเกณฑ์ดังกล่าวตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้มีการนำหลักเกณฑ์ดังกล่าว และวิธีการดังกล่าวไปปฏิบัติ ว่ามีการดำเนินงานอย่างไรบ้าง พบปัญหาหรืออุปสรรคหรือไม่ และนอกจากการรับฟังปัญหาอุปสรรคและการขับเคลื่อน การดำเนินงานแล้ว ต้องการสร้างความเข้าใจและคลี่คลายในประเด็นที่ยังสงสัยรวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในทิศทางที่ถูกต้อง สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ โรงเรียนวัดสามัคคีธรรม อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง มีข้าราชการครูผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ได้เข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประเด็นข้อสงสัยในการดำเนินงานเรื่องดังกล่าว ซึ่งพบว่า ข้าราชการครูผู้บริหารสถานศึกษาศึกษานิเทศ และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ได้มีการศึกษาและทำความเข้าใจในเกณฑ์ PA จากการชี้แจงของสำนักงานกคศ.ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ รวมไปถึงได้มีการศึกษาคู่มือทำให้ปฏิบัติและขับเคลื่อนได้อย่างถูกต้อง ที่สำคัญต้องขอชื่นชมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งที่ได้ให้ความสำคัญและชี้นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดดำเนินงานในทิศทางที่ถูกต้องตามเจตนารมณ์ที่กคศ.กำหนด